ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันตอนนี้ก็เข้ามรสุมแล้วนะครับ ปีนี้ฝนมาเร็วกว่าทุกปีนะครับยังถ้ายังจำกันได้นะครับ เกือบ เก้า เดือนก่อนเนี่ยภูเก็ตเคยเกิดเหตุดินสไลด์ มีผู้เสียชีวิตนับ สิบ คนนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจนถึงตอนนี้ระบบป้องกันภัยพิบัติก็ยังไม่เป็นรูปธรรมเลยครับ เหตุการณ์ดินสไลด์จากเทือกเขานาคเกิดหรือว่าเขาพระใหญ่ลงมายังชุมชนกะตะอำเภอเมืองภูเก็ตจนมีผู้เสียชีวิต สิบสาม คนผ่านมาเกือบ เก้า เดือนนะครับ ยังคงทิ้งร่องรอยความเสียหายการใช้ประโยชน์ที่ดินของชาวบ้านที่เปลี่ยนแปลงไป ที่ดินที่เคยมีอาคารห้องเช่าก็ถูกรื้อถอน ชาวบ้านบางส่วนตัดสินใจย้ายออกไปแล้ว ขณะที่มาตรการแก้ปัญหาและการป้องกันกลับไม่มีผลเป็นรูปธรรม รวมทั้งการดำเนินคดีกับคนที่เป็นต้นเหตุด้วยนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าว่านับตั้งแต่เกิดเหตุก็ยังไม่มีความคืบหน้าถึงมาตรการบรรเทา การชะลอน้ำก็ยังไม่มีผลที่เป็นรูปธรรมครับ
เอ่อสิ่งที่พวกเราเรียกร้องชาวบ้านเรียกร้องไป ยังไม่มีการดำเนินการใด ๆ ทั้งสิ้น ไม่ไม่ได้รับการติดต่อหรือว่า เอ่อ เชื่อมโยงอะไรจากหน่วยงานราชการเลยครับ ซึ่งเอ่อฝนก็ปีนี้น่าจะมาเร็ว แล้วก็น่าไอ้น่าเป็นห่วงมาก
ที่บนพระใหญ่เขานาคเกิดนะครับ ขณะนี้ยังคงปิดอยู่ เพราะว่ายังอยู่ในการดำเนินคดีของกรมป่าไม้และคดียังไม่สิ้นสุด แต่ก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยี่ยมอยู่นะครับ ใช้พื้นที่ด้านหน้าในการพักผ่อน นักวิชาการคณะเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบรอบพื้นที่องค์พระใหญ่ มีการสรุปแนวทางแก้ปัญหาด้วยการออกแบบทางระบายน้ำให้เหมาะสม ส่งไปยังจังหวัดภูเก็ตแต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการพร้อมกับมีการพัฒนาระบบเตือนภัยภูเก็ต Alert บริหารจัดการน้ำและเตือนภัยพิบัติอย่างยั่งยืนครับ
แล้วก็นำจากข้อสรุปจากการวิจัยในวันนั้นเนี่ยแล้วก็มาต่อยอดเพื่อจะทำให้เกิดขึ้นได้จริงตามโครงการภูเก็ต Alert เป็นการเตือนภัยทั้งภัยแล้งภัยน้ำภัยพิบัติน้ำท่วมหรือดินสไลด์ต่างๆอันนี้ก็ถือว่า เอ่อเราเองก็ต้องตื่น ตื่นจาก ความเป็นจริงว่าในขณะนี้นั้นโลกมันเปลี่ยนไปนะครับเรียกว่า climate change ซึ่งสำคัญยิ่งนะครับบางทีฝนก็ตกเยอะมากบางทีฝนก็แรงมากนะครับหรือเกิดแผ่นดินไหวใครไม่นึกถึงในประเทศไทยที่ทำให้ตึกถล่มลงมาได้ไอ้นี้ไอ้นี้ก็ถือว่าเป็นภัยพิบัติองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้ก็ จะดำเนินการให้ตามที่ทางมอได้นำเสนอเรามา
ก็มีความคาดหวังนะครับว่าถ้าโครงการนี้แล้วเสร็จประชาชนก็จะสามารถเข้าถึงระบบแจ้งเตือนภัยผ่านแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือได้ง่ายขึ้นครับ